สวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดงชาแนลนะครับวันนี้มาดูกันนะครับโอ้โหนะครับก้อนใหญ่ๆนะครับเนี่ย
ตัวพี่แดง ขอบคุณครับ ส่งใจสดนะ คุณสมศรีสวัสดีครับส่งใจพลังบวกขอบคุณ
ทำไมมันไม่
โอ้
มากนะครับคุณนานาบีโอ้โหฮะล้มหมูเป็นตัวเลยฮะขอบคุณฮะ
ได้อีกพี่แดง เนี่ย หนูถ่ายเอาพี่เขาเนี่ย
มีวัวหนึ่งตัวด้วยนะครับมาวัวหนึ่ง
เหรอ
ปิดคลิปสุดท้ายมันก็มาขึ้นอย่างนี้อีก
ตัวฮะ ขอบคุณมากนะครับคุณกุหลาบมาแล้วคุณกุหลาบทีไรผมนึกขำมันยังไม่หายเลยตั้งแต่เมื่อคืนนะขอโทษขออภัย
เอาแล้วก็กด เพดู กดเพดู
แล้วพี่จะใส่อะไร
นะครับคุณกุหลาบนะ คุณกุหลาบเที่ยว
กดเพดู
มีแต่ห่อเราห่อไว้ในนี้ละ
ธรรมชาติดีค่ะพี่แดงฮะชมโฆษณาอยู่ค่ะขอบคุณ
เอาห่อไว้
มีพ่ออยู่บ่
มากนะครับคุณกุหลาบนะ
พลอยกับ
คุณไก่
นี่
ทีมงาน
มาลีฮะ
นะครับ
สี่
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับคุณไก่
โอ้ถ้าเหลืออะไรก็
ขึ้นมา
มาลีฮะ
ห่อมันสิเลย
ห่อไว้
ขอบคุณมาก
แม่น
เลย
นะครับนะขอ
ครับแม่นแม่น
เอาถาด
ห่อ
ให้ได้ว่า
มาวางนั่น
ทางอันนี้เลย
ขอบคุณมากนะครับส่งใจพลังบวกขอบคุณครับคุณไก่
ครับ
เดี๋ยวนะ
มาลีฮะสวัสดีครับทั้ง 48 ท่านกับ 101 ไลค์ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องเจนจิราแฟมิลี่ฮะขอบคุณมากนะครับ
ใช่ เดี๋ยวห่อเสร็จแล้วก็เอาหนังสือพิมพ์ไปหุ้มอีกรอบ
ซิโลฟอย
คุณแต๋วงานเลี้ยง
บอกว่าเพิ่นไปเอาไอ้นั่นอยู่
ที่เลยนะทับปูนเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะขอบคุณนะขอบคุณอีกครั้งนะคุณแต๋วคุณสมศรีส่งใจพลังบวกขอบคุณมาก
ถาด
ไม่
นะครับ
แป๊บนึงหนู
เป็นไรครับตอนนี้
คุณสมหมายสวัสดีครับ
ถ่ายรูปพี่เขาแล้ว
สบายครับตอนนี้สบาย
ส่งใจพลังบวก
มันไม่
อยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ขึ้นมันไปขึ้น
ครับ
ที่ทางซ้ายตอนหนูถ่ายไปแรกๆเลย
เอ๊ะ ถ้าอีกชั่วโมงนึงกะละมังไม่มาจะทำยังไงสองคนเนี้ย
ไอ้รูปอ่ะ
สองคนนี้สงสัยต้อง
หน
ไปูแล้วนะครับ
ถ่ายเอาพี่เขาใช่ไหมรูปปิดท้าย
สองคนเนี่ยเอ้าอยู่อย่างนี้แหละเอ้า
เดี๋ยว เอาลงไปก่อนลงไปก่อน ลงไปก่อน
ได้
เดี๋ยว
พอดีเลยเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนครับ
เดี๋ยวอันนี้มันจะหยดค่ะ
ถ่ายใหม่
อ่า
โอเคกลัวมันจะหยด
วิดีโอใช่ไหม
สวัสดีครับทั้ง54ท่านกับ107ไลค์ฮะที่เป็นกำลังใจให้ช่องเจนจิราแฟมิลี่นะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณกำลังใจฮะคุณสมใจรู้สึกว่าอบอุ่นมากฮะรู้สึกอบอุ่นนะวันนี้
สวัสดีค่ะคุณกรณ์น่าอร่อยนะครับอร่อยค่ะตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ฮะ กลัวคุณแต๋วฮะอยู่แบบนี้ ไหล
คุณกรณ์
พอดี ฮะตั้ง98โลฮะแล้วก็
เนื้อค่ะ
ตอน
พอดี
พร้อม
นี้เราเอาไปเก็บแล้ว
ก็
เข้า
นะครับตอนนี้
น้ำมันหมดแล้วพอน้ำมันหมดแล้วก็ทีนี้ก็จะเบาลงฮะเหลือประมาณสัก
จมูกเลยครับค่ะ กลิ่น หอมหอมยั่วๆจ้า
60โลประมาณนี้ถึงหรือเปล่าไม่ทราบอะแต่ก็หนุ่มๆมาได้ฮะแต่ผู้สูงวัยอย่างผมนี่ต้องใช้ไหลหัก
คุณนุ้ยสตรอเบอรี่หนังหมู เหรอพี่แดง
ขอบคุณมากนะครับฮะคุณวรากรนะ
ไม่ใช่ค่ะหนังหมูตัวหมูหมูเข้าอบค่ะ
สวัสดีครับคุณวรากรนะมีความสุขครับขอบคุณมากนะครับคุณวรากรนะขอบคุณมากที่ส่งใจให้
ต้นซอยทำยำก็อร่อยพี่แดง
กับ คุณวรากรมีความสุขนะครับ
อร่อยทุกอย่างค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งนะส่งใจพลังบวกขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะคุณพลอยนิสา
คุณแต่ว่าทำไมเอาเข้าบ้านครับก็ไม่ทราบละเพราะว่าเอาเก็บไว้ก่อนฮะเอาเก็บไว้ก่อนก็ดีฮะเอาหมูหมูเข้าบ้านนะก็จะได้เป็นเรื่องหมูหมู
คุณแดงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณโสกดให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
นะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับคุณแต่ว่าคุณบัญญัติสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับคุณบัญญัตินะ
คุณพลอยนิสา พลอยนิสาเป็นกำลังใจให้ค่ะ
นะ
ขวดก่อนครับว่ามันกินท่าหนาใส่ละคิง
1202 ทีวีฮะอยากไปจังนะ
พลอยนิสา
โอ้ยเพิ่นก็มันเอาไปเก็บหมดแล้วแม่
มีโอกาสจะไปเที่ยวแต่ตอนนี้อยู่ฮ่องกงนะ
คุณโสพลค่ะขอบคุณค่ะ
ประเทศก็เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดนะโอ้ขอบคุณมากนะครับนะ
คุณสนธยามากดให้แล้วนะคะพี่แดงสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะ
ขอให้มีความสุขนะครับนะ ขอให้มีความสุขนะครับคุณ
บ่มี
1202ทีวีฮะ
คุณสนธ
คือตั้มเอาเครื่องมือไปเก็บหมด
ขอบคุณมากนะ
ยามอบ
แล้วบ่
ครับนะ
หัวใจพลังบวก 3ดวงสีแดงนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอีกสักพักคงจะดีขึ้นนะ ผมอยู่ภายในประเทศไทยนี่ก็อกสั่นขวัญแขวนเหมือนกันนะขอบคุณมากนะครับคุณ1202 ทีวีฮะ
ขอบคุณมากค่ะหัวใจพลังบวก 3 ดวงค่ะ
คุณณัชชา 115 ไลค์ขอบคุณมากนะครับคุณแต่ว่า
คุณนุ้ยสตรอเบอรี่
เอาเพชรเลย ทำอะไรได้หมูหมูฮะประมาณนั้นนะผมคิดอย่างนี้นะผมคิดอย่างนี้ครับ
นุ้ยสตรอเบอรี่ นุ้ยสตอรี่
ขอบคุณมากนะครับคุณนุ้ยสวัสดีค่ะส่งใจพลังบวกขอบคุณมากนะครับคุณนุ้ยคุณนานาบีใช่
หมูพี่แดงค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะ หมูช่างตั้มเขาทำ มาวันเกิดน้องแมงทับพลูค่ะ
ทำอะไรอยากได้หมูหมูฮะขอบคุณนะคุณนานา เบียร์ใช่ครับประมาณนั้นนะคนไร้ตนใช่พี่แดงฮะเรื่องหมูฮะขอบคุณมากนะครับส่งสติ๊กเกอร์เยี่ยมมาขอบคุณนะ
วันนี้คือวันเกิดน้องแมงทับพลูพรุ่งนี้จะเป็น ขึ้นบ้านใหม่ของน้องแมงทับพลูค่ะ
ประดิษฐ์ได้ทุกอย่างฮะ
คนไร้ตัวตนฮะ คุณสมศรีเอาเข้าบ้านนะกลัวมีคนลักของกิน
ประดิษฐ์ได้ทุกอย่าง
คุณนุ้
เอา
ครับดัดแปลงได้หมดครับ
ไม่ใช่ฮะเพราะว่าจำเป็น
ยสตอรี่
อะไรเข้าไม่ได้ก็
ต้องย่างต่อ
เข้าได้
ไหม้แล้วยังไม่ไหม้ค่ะ
แล้วก็พยายามเอาฟอยล์ห่อเอาไว้ถ้าเกิดเย็นเกินไปก็จะเหนียวฮะพอเหนียวแล้วก็ทีนี้ก็จะเคี้ยวไม่ออก
สวยมากค่ะตัวใหญ่ยังไม่ไหม้ค่ะ มอบหัวใจพลังบวกสีแดง 3 ดวงค่ะ
เพราะว่าผมนะลุงตั้มนะช่างตั้มต้องจำเป็นนะต้องใช้อีก
ขอบคุณค่ะ ละมิดยาวมอบหัวใจ
ต้องย่างต่ ออีก นะหนึ่งกะละมัง
พลังแรงบวก 3 ดวงค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะวันนี้เป็น
คุณอัมพร มอบหัวใจพลัง3
ปิดประตูนี่
ขอบคุณนะคะ โอโต้มอบหัวใจค่ะ3ดวงค่ะ หนูว่ามันเป็นน้ำมันจับนี่ปะ
ไม่เกี่ยวเกี่ยวที่คน
อ๋อ
อย่างผมนี่หลังดอกแน่
สวัสดีค่ะ มอบมือจิเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แดงกินเผื่อหนูด้วยนะคะ
สนุกสนาน สนุกสนานแน่นอนนะ FC วันนี้
ไม่พลาดค่ะ พี่แดงกินเผื่อ FC ทุกคนนะคะ
ก็พยายามส่งความสุขให้กับ FC นะพยายามส่งความสุขให้กับ FC นะสำหรับปีใหม่
เดี๋ยวคืนนี้พี่แดงจะกินเผื่อทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
นะ ที่วันนี้วันที่29ฮะ
ดีมอบ
ก็นึกจับปีใหม่ล่วงหน้าไปนะ
ส่งหัวใจสีแดง3 ดวงให้น้องแมงด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ล่วงหน้า ขอบคุณนะคุณนุ้ยสวัสดีค่ะพี่แดงนะ
วันนี้เป็น วันเกิดของน้องแมงทับพลูค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณนุ้ยสตอรี่ฮะโคคุณแต๋วก็ดีค่ะทุกคนน่ารักมากนะเข้ามาร่วมแรง
คุณบัวเงิ นมอบหัวใจพลังบวกสีแดงมา3 ดวงขอบคุณค่ะ
นะ ดีที่สุดนะคุณแต๋วนะครับจริงๆฮะขอบคุณนะขอบคุณนะคนเราขึ้นอยู่กับโชควาสนาโอกาสมาเป็นช่วงๆนะ
อะไรเนี่ย มอบหัวใจสีแดงแดง 3ดวง
ผมก็คอยบอกอยู่นะให้ไฟฟ้าเอาไว้
ขอบคุณค่ะ
รักษาให้รักษา
สวัสดีค่ะ ยามเย็นค่ะคุณแดงสวัสดีค่ะ
ความดีอย่างเช่นคือรักษาความเค็ม นะผมพูดตลอดนะขอบคุณมากนะครับนะคุณอำไพนะสวัสดีครับขอบคุณนะส่งใจ
ย่าหา <chuckles> ส่งรักยิ้มมา 3 ขอบคุณค่ะ
ส่งหัวใจพลังบวกขอบคุณนะคนไร้ตัวตนวัวอีหมูสวยมากนะ
สวัสดีค่ะ
ใช่นะคะ
ใช่ฮะขอบคุณนะคุณอำไพ
หัว
ฝากกล้องได้ไหมคะแปะโต๊ะก่อนได้ไหมคะนี่ชื่อช่องอะไรนะคะฝากช่องเลยนะคะ
ส่งใจสีแดงขอบคุณนะ คุณสุภาพส่งใจพลังบวกขอบคุณมากนะครับคุณสุภาพคุณแต๋วคืนนี้ถ้าปูนอนกินหมูผ่านทั้งคืนหลับสบายนะยังเข้ามานอนไม่ได้บ้านหลังนี้จนกว่าจะขึ้นบ้านใหม่
สวัสดีค่ะมอบหัวใจพลังบวกสีแดง 3ดวงค่ะ
นะตอนนี้ คุณพอลลี่ก็ไปเช่า รีสอร์ทตรงพี่แดงให้ญาติกับทัพปูได้นอนกันนะส่วนทัพปูก็ยังเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ต้อง
แม่ดากกอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ดา
ขึ้นบ้านใหม่ก่อนนะแต่ตอนนี้เอาเพชรเอาหมูไปไว้ก่อนนะจะได้หมู
จริงใจ แอดที่ช่วยงานลุงไม่
<laughs> ขอบคุณนะคุณแต๋วค
เห็นจัดวันุเกิด
ณสมศรี
ให้หรือ
เย็นๆนี้ไปร่วมแลกของขวัญลุงป้าไหมฮะเดี๋ยว
ไม่ทราบนะคะ อันนี้คุณ
ผมไม่ทราบนะไม่ทราบผมเพิ่งรู้เมื่อกี้ไม่ทันนะเดี๋ยวลุงกับป้ามาที่นี่ฮะมาที่นี่ฮะ
ไม่อยากจะอ่าน
ได้ยินแว่วๆฮะได้ยินแว่วๆฮะก็คงจะมาเป็นประธานให้กับทัพภูครับนะขอบคุณมากนะครับคุณสมศรีขอบคุณนะคุณนาบีฮะพี่แดงใจดีฮะ
สวัสดีค่ะยามเย็นค่ะ คุณแดงสวัสดีค่ะ
ตอบแทนชัดมากเลยฮะซึ้งใจแทนจริงๆฮะใช่ฮะใช่ฮะขอบคุณมากนะครับคุณนาบีนะคุณกุหลาบมาคนมาจบแล้วครับขอบคุณมากนะครับคุณกุหลาบนะ
ย่า สวัสดีค่ะมอบหัวใจพลังบวกสีแดง 3 ดวงค่ะ
ก็วันนี้นะวันนี้ก็ปูเสือรอได้เลย <laughs> คุณกุหลาบนะขอบคุณมากนะครับนะ
สวัสดี แม่ดากกอกสวัสดีค่ะ
คุณลำพันธ์นะถ้าผมอ่านผิดต้องขอโทษขออภัยนะ
จริงใจแอดซิดช่วยงานลุงไม่เห็นจัด
แมงทับปูนี่โชคดีจริงๆฮะ ไว้มี FC ใจดีรักนี่แหละเขาเรียกว่าโชควาสนาใช่ฮะใช่ครับนะขอบคุณนะ
ค่ะ
ก็
ไปนู่น
ขอลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
ไปนู่นผมก็ ทุกบาทนะผมดูแลทุกบาท
กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
ผมดูแลทุกอย่างฮะดูแลทุกอย่าง
ลาวพาแซ่บชาแนลนะครับเนาะ
ในฐานะเขาช่วยขายยาสีฟันให้ผมได้พอสมควรนะ
นี่นะครับก็ เป็นยูทูบน้องใหม่นะครับเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับนี่
ผมว่ามีกำไรผมก็คืนให้น้องไปนะในฐานะปีใหม่ฮะขอบคุณมากนะครับนะคุณณัฐชา141แล้วขอบคุณมากนะครับคุณแต๋วอ้อครับต้องพรุ่งนี้ขึ้นบ้านใหม่ก่อนนะใช่ครับใช่ครับ
ครับ ก็ขอลงคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์
นะขอบคุณมากนะครับ ทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้กับช่องเจนจิราแฟมิลี่นะครับขอบคุณครับ
นะครับกดติดตามช่อง สาวลาวพาแซ่บ
ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ
นะ
ดู ดูบรรยากาศบนโต๊ะนี้จะมีโต๊ะผัก
นี่นะช่างตั้มเขาเตรียมไม้ย่าง
ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ
เพราะว่าหมูเนี่ยถ้าเอาไว้นาน
อ๋อ
เสิร์ฟเย็นลงนี่เหนียวฮะเหนียวนะเหนียวก็เลยว่า
โอ้นี่ไม่อยากอ่านเลย
ปล่อยห่อเอาไว้แล้วก็เข้าปิดในห้องเลย
เนี่ย อย่างเงี้ยได้ไหมลองดู
จนตลบอบอวนไปเลยฮะขอบคุณมากนะครับ
แล้วกด play ดู
ไปไหนแล้วแม่แมงทับพลู
มันขึ้นอยู่กับทำ
แค่นับดาว
อ๋อเราต้องเอียงกล้องอย่างนี้เนาะ
เราไม่ต้องเอียงเราก็ดูตรงนี้ที่มันเห็นหัวไหมแล้วก็ดูไปเรื่อย
อ๋อ
พยายามดูไปเรื่อยนะเห็นไหม
คุณลำพันธ์นะถูกต้องอ๋อขอบคุณฮะ
เราจะซูมจุดไหนเราก็ดูจุดนั้นเอาเราไม่ไปดูอะไร
ขอบคุณ คุณบอกว่าสมองโป่งนะ
ว้าวเทรนดีมากพี่แดง
ก็ดูอันนั้นเอา อ่ะ
ครับนะขอบคุณนะคุณอภัยนะ
นี่นะครับ FC
แบตรอแล้วฮะใช่ฮะเนี่ยฮะแบตเตอรี่ผม
สวัสดีค่ะโชคดีจังแมงทับพลูค่ะแมงทับพลู
นะฮะ จะหมดแล้ว
อืม
โชคดีค่ะที่มาอยู่กับพี่พอลลี่ค่ะ
นี่นะฮะ
นี่ไม่เกี่ยวกับลุงป้าจัด
ก็แอดขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC นะครับขอลงไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
นี่ไม่เกี่ยวกับลุงป้าจัดให้นะคะนี่ FC
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่นะครับเนาะ
คนที่ทำบ้านให้ทับ พลูค่ะจัดให้ค่ะค่ะใช่แล้วค่ะ
นี่นะครับคุณย่าเล่นะครับนี่นะครับคุณอนงนะครับนี่นะคุณอนง
ต้องเอาทางนี้ออกไป
คุณอัมพรนะครับเนี่ยก็มาให้กำลังใจกันคุณบัวเงินนะครับนะคุณธ
ด้านนี้
คุณธนพรนะครับนี่นะ คุณธนพรเนาะก็มาให้กำลังใจกันยังไงก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ผมจะไม่ผิดหวังประเทศเยอรมันแน่นอน
ขอบคุณมากนะครับขอเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับ โอเคนะครับผม
นะครับขอบคุณมาก
ลงไปก่อนอันนี้ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ